นายเหี่ยวตอมบัวเมียนหมัวต่อจะกว่างเตเปียเต่านะเต่าในอัวเฮียคง
ก่อคงในเชียงราย
ก่อคงเฮียเชียงรายอ้อนิน
อ่ามีกิจการตั้งเยอะตั้งแยะ
แหม หรือเต่านะว่าอากมลโอ้นั่นนี่เสียเยร้านกาแฟออกนะ
แล้วก็
นี่แต่ยังนายมงนานนะ
เยี่ยม เยี่ยมนายดอยสกาด
อ่า
ใครไปมาก็มาเที่ยว
ฮะ
พาหนุ่มสาวเนี่ยมาเหมาะที่สุดอ่ะ
นายกอสมชายอ้อเจ้าของดอยซิลเวอร์โกไฮโอบัวมิงนี่ตองถ่ายจะวิดีโอซ้ำฮะนะ ไหนนายอาจารย์แค่นะอาจารย์แค่ประมาณรีสอร์ทอยู่ว่า
ครับสวัสดีครับ
ว่าภูลังการีสอร์ทว่ายี่มีป่วยมวนเนี้ยสวยก็ นะ เกียรติสูงบัวเมียนหมอต่อจะน่ายาวนะ
โอ้ เออ น่าจะ
โอ้
เออ มา
มีปอนอใด
ครับ
บูดังจีเจ้าบนยามสูงอย่างไม่ตู้ จูงจอยเจ้าเหวแล้วก็ก็อย่างไม่ตู้
อืม
เมื่อไตแจ้แต่หมังจียุ่งสวยแจงงองเจี้ยอย่างไม่ตู้ อันนี้ ยี่ก็ บรรพบุรุษ ส่งมาหรือมันเกิดเอาเองบ่มีไหมในในสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็ไปมันรุ่นจีนี่แล้วนะมาตะกว้างหรอก
ไม่ต้อง
หนึ่งหรอก
อัน
ครับ
เทพบัณฑิตอ๋อ
ครับ
อาจจะคุยเรื่องเนี้ยที่ก็บ่เมียนน่ะ
อืม
บ่ ก้องโจมตีให้ล่ะบ่เมียนไม่สิ่งดีที่บ่เสี่ยงท้ายโต๊ะที่บ่มา
อืม
มาโปเบไม่ไกว
อืม
เจียอยู่นะเพราะฉะนั้นเราบุบัวก้อง อยากรู้ฟ้าดินเหรอ
ครับ ครับ
ลุงดาวนินโทหายว่าก้องบ่
อืม
บ่มหิวนะบ่จะตอง
อืม
บ่จะมากิ่งเจ้าอีน้ำมาฟิงพวกพวกนี้นี่มาเจ้าป่าเจ้าเขา
อืม อืม
เจ้าฝนนะนี่มาจอยนะ บ่เมียนนี่นี่ถึงน้ำตองเนี้ย
ครับ
นี่ฟ้าทำค้างมีสเตโปเบบัว
อืม
ถ้าผมทำค้างนะจิตวิญญาณทำค้างนะนี่โปเบ
อืม
เชื่อมจุนน้ำกระแสของ
ครับ
กระแสของจักรวาล ไม่หรอกสิ่งที่เราพูดนะอาจจะไม่ปวดออกแต่ว่า
อาของบวช
สิ่งบอกนะนี่เสียเงี้ย
อืม
เยอะเยอะขับรถ คู่มิงเข้าเกียร์เช่นเหยียดเหยียดเกียร์ออก
อืม
เยี่ยมผมตั้งเยียเหยียดแต่เจ้าหน้าเย็ดสตาร์ทเครื่องนั่น บุ้มติดแล้วรถพุ่งขึ้นเขาเลยนะ
<chuckles>
เก่าทางน้ำต่อย
เออ
พอถ้ากว่าต้องเนื้อคำปุ๊บเหยียดแต่
ครับ อืม ตีลังกาคว่ำเลยหงายหลังเลย
ท่วมเลยหงายเงี้ย
อืม
เอ๊ะ บุกป้าก็เจออย่างงี้เลยก็มายิ้มมุนน้ำตอง
เออ
ยองสุดท้ายก็ครับวิขวัญนมเชียหนึ่งเยี่ยมแต่ถอยจะได้
<chuckles>
ได้เลยนะ
เออ
อีบุญเป็นกองเสีย กองเสียเดียวหอยหม้อ
อืม
ว่างงงจอมจาน กองเงี้ยเจอเลยไม่ใช่
ลูกดกเลยใช่ไหมเนี่ย <chuckles> อ้าว
กองเสียมตัว มองดาวก็แต่นะกองนะ
อ๋อ <chuckles>
สอนน้อยชิงจากองหอบต่อยอะ หนูบอกก้อนอยู่บอกก้อนอยู่ กองกระเต่าเต่าปูไหนบอกกอง บุยใต้กองเรียแต่มันเหยียดต่อเสียจวนนะ
อืม
ส่วนเมียปุ่นเสี่ยวหกผ่านมิ่งหรือว่าปะคิดนักอะไรขณะเยี่ยมิ่งก็ต้องไม่ปัญหาอ๋อ
อืม
กาคิดนักกะฮะนักกันเชิญไอ้มีกองจุดมายิ้มเนี่ย
อืม
นั่นจะถอนน้ำก้อนโยโลแต่ปุ่นนะปุ่นเสียตัวนะ ปัดโรยก็ วงจงจานธรรมดาเนี่ย ปุ่นก็หน่อยแจ้อ๋อปุ่นปังจุง
อ๋อ
ปังนางพวกไหนนี่เป็นสัตว์ปูเบนะครับปูปูควายพวก
บอกเหตุลางบอกเหตุ
ชาป่ะ
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟนี้ปั่นมา
โทรกว้างเขียว
เดี๋ยวคอยถ้วย
อ่า
แล้วว่า
พอดี แต่ละคนก็อยากชิมแล้ว
อืม
บัวเมียนเนี่ย
ขออีกอีก
บัวเมียนเนี่ยประเพณีศาสนาน่ะอ๋อ
อืม
เย่จะหมายความคิดตลอดก็ บัว หล่นฮอนน่ะบัวยังจังแค่ตะปู บัวหนงจังแค่จาง
อืม
เลี้ยวอีสันนะบัว หิวจังแค่จางเนี่ยโจแฮมาเสียงมาเนี่ยบัวพวกนั้นเมียนหลุนเมียนนะ
อืม
จบปัญญาต่างๆนะเนี่ยบัวหิวจังท้ายจาง
อืม
อีมาความคิดว่าบัวจุดเที่ยวแต่เป็นจังแค่จังท้ายจางมิง จังท้ายจางมิงนะฮะเต้าอย่าให้โจเนี่ยบัวเนี่ยบัวเนี่ยบัวเนี่ย
อืม
โจบัวเนี่ย ประเพณีน่ะอ๋อ
อืม
แต่แต่ว่าเฟียโซบัวอย่าแต่หนูจังแค่จางเฟียโซปัวฝาลุงน่ะบัวอย่าแต่หนูจังท้ายจางเฟียปัวฝาลุง สิเมียนไหนบัวบัวไม่อายแต่
อืม
สิเมียนน่ะแต่ถ้าบัวเขียนจดหมายเนาะอ่ะสมมติก็ ไม่เห็นแต่สิเมียนอ่ะ เยอะหนักก็ไม่เจอใช่ไหม
อืม
ไม่เห็นมีสิเมียนเจอใช่ไหมก็โอ้ย ก็ตอนเนี่ยไปช่วยนะเออเนี่ยไปช่วยนะอีหางนินแต่ว่าเนี่ยมันหนังลงอ่ะไปอยู่เราอ่ะอย่ามันตุ้เจ้าวัน
อืมอืม
ผู้จุดไหนเยหิวตุ้นน้องขอบบุญเยแต่มีเธอไม่เจ้าตัวไปอยู่ มันก็เยปวดหนอปวดหิ้วเลยให้โยมหนังลง
อ๋อ
ไม่แปลงอ่ะเยอะอย่าง เยหิวน้องขอบบุญอย่าให้เธอไม่เจ้าอะ แต่ถ้าเราเฟียเฟียนนะ
อืม
เยบุไม่ถึงเยเฟียเฟียนปุ่นนะเนี่ย เสียการนะส่วนไม่จนอสุนัยเยนี่อ่ะมันจะแล้วก็เฟียเฟียนไม่อ่ะไม่เฟียอ่ะไม่ไหนเยเยปุ่นข้อมูลป้อมไม่แต่ เฟียยาวเหยียดดอกกระดาษพุสเก็บสองหน้าไม่อยากเฟียทุกส่วนอ่ะ ซิเมียนตรงไหน ซิเมียนน่ะดิน
ไม่
นี่
สาเหตุนะว่าสมทุกอ่ะ
ซิเมียนน่ะนี่ไม่ย่อยไอ้บ่มบ่มบุกุน เมียนก็เย็ดเจียวใหญ่ปูฟาร์มชุยไฟเจียมอ่ะเบิ้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างเบิ้นนินมานินมาติมาติไปเนี่ย
อืม
เหลือบ่เจียวแต่มา เมียก็เย็ดเจียวน่ะเจียวน่ะเบิ้โอ้เจียวจินเจียวจ้อยเจียวหรือว่าเนี่ยเจียวน้ำเจียวเหนียวเจียวเอาเจียวโกอ่ะ
อืม
ปูน่ะจูปูอยู่บ่ปูอยู่บ่เนี่ยเป็นเอ่อปูอยู่บ่เนี่ยแต่ว่า จะติงแต่ว่าปูเย็นเนี่ยห่วงต่อยเนี่ยครอบครัวปูปูนี่หนอ ความช่วยอ่ะช่วยเจียมช่วยหยานช่วยจินช่วยจอยแต่ปุยบัวอ่ะเจียมนะ เจียมเจียขับเชียนมีอ่ะมันปุ่นมาแต่ว่าอุบัติเหตุอ่ะเจียมเจียมีแต่ว่าเนี่ยมาเออ มีเอออีกอย่างแต่ว่าเนี่ยอย่ามันปุ่นนี่มาแต่ว่าสิ่ง ไล่ไล่แต่ปุ่นเนี่ยครอบครัวอ่ะ
อ่า
แต่ตรงไหน。
เปี้ยนอยู่กันนั้นมันก็เย็ดเจียวเนี่ยปูความช่วยไปเจียมสิเมียนแต่แต่บ่แต่
ตอนไหนฮะ
บ่แต่ตรงไหนทั้ง
อ๋อ
ลินี่มาที่ป้านที่มา
อยู่หยุดดาวเหรอมันจะหยุดดาวก็แต่อยู่ไว้ไหน
ฮะแต่ว่าเนี่ย
กล้องซ้ำอ่ะ
ดาว ดาวน่ะยำใส่กองซ้ำยี่บ่ไม่มา
<laughs>
เมียนน่ะนี่มาแต่ว่าเนี่ยบัวสาวบัวชิงบัวหัวอ่ะ
อ่าอ่า
เย็ดสาวปุ๊บแต่ไหนเย็ดจดแต่กองไหนเย็ด เย็ดเจียวเนี่ยปูความช่วยไปเจียมเด้อบัว มาแต่ว่าเนี่ยมาพรสวรรค์ของแต่น่ะนี่บ่ให้ของซ้ำเนี่ยเจียว
อ๋อ อ๋ออ่าอ่าอ่า
สารพัดอ่ะ เจียวหรือ เย็ดเจียวเนี่ยปูนะปูนอยู่ปูนอยู่ปูนอยู่อ่ะ
อ๋อ
吹就吹อยู่吹อยู่吹เจียม就เจียมอยู่อยู่อยู่อ่ะซ้ำเนี่ย
เออ กองช้ำเลยอ่ะ หวานล้อมกันเต็มไปหมด
เรือตั้งอ่ะ เย็ดสาวเลยอ่ะ
เออ
ชิงอ่ะชิงชิงหรือเย็ดจดแต่ตรงไหนอันของ
อืมอืมอืม
吹吹你就เออแต่ว่าเนี่ยสาวหัวเลยจะจะตั้งนี่มาปัวตัวในสามสามเก้าน่ะสามสามเก้าเขาบัวจะตอนไป
อ๋อ ท่องซ้ำ
ท่องซ้ำๆตลอดนี่แน่นี่ก็เลย ทำให้นี่ใจเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะบัวไหลทุกก้อง
ๆเออ
ลิ้นกว้างช่วงนี้แต่ตอนแต่น่ะความดีๆคือว่าซิเมียนน่ะนะ
อ๋อ เข้าใจละ เออ
เอาความดีๆมาอู้
มันแต่สี่ชั่วโมงเลยว่าหนูจ่ายเที่ยวนะ
สี่เออใช่ใช่สี่ชั่วโมงมานี่พอตอนแต่แต่ว่าเนี่ยความดีน่ะนี่พอความดีๆน่ะ
อืมอืม อืม
เออเยเยเจียวเนี่ยโอ้เจียวเนี่ยเจียวเนี่ยเจียวสารพัดอ่ะเจียวจิ้นเจียวยานเจียวเนี่ยอ่ะ
ชักไว้น้ำทั้งทั้งห้านะวะ
吹呢就吹尖吹娘吹风吹发吹น้ำ吹เหนียวอ่ะ
<laughs> อ๋อ
ความช่วยเอ่อยัดเจียวเนี่ยปูอ่ะปูปุ่นปูเจนนั่นนอนนอนอย่างตรงเปียกวยอ่ะ
อืม อืม
ปูเจนเจียมน่ะเจียมเจียวหงจามนู่นแต่เอ่อ
อืม
ละเงาเย่อ่ะยะโจเสเมียนนู่นปุ่นดาวสรรพากรแต่โยยุ่งเย่อ่ะ
อ๋อ <laughs> สารพัดป้องกันเลย
เอ่อแต่ว่าเนี่ยพนั้นปุ่น ปุ่นสิ่งสิ่งแวดล้อมแต่แต่ว่าเนี่ยบ่แต่
<laughs> เออ
แต่ไหนไหนนี่อยู่มาอ่ะ
อืม
อีบัวยำนายเมียนอย่าโจ อีบัวบัวเนี่ยบัว องค์ถ่ายสุปูเจเออเพื่อจะเจียมจนนุ่งปุ่นจันสาจีนะปุ่นจันสาเจ้าเนี่ยบัวอยากคิดก็นะนี่บัวไม่อยู่หรอกบัวแต่ผ่านเนี่ยนุ่งปุ่นนี่บัวแต่รู้บัวนุ่งไปปุ่นบัวแต่
อ่า อ่า อืม อืม
เจียมเจียมสารพัดน้องนอนอยู่ ในก็บัวนะตัวโซเมียนนั้นบัวหิวเก่า
อืม
เพียงแต่ว่า บ่มันตัวจะตัวจะแค่โซ
อืม
เยก็บัวก้อยแต่หนองแต่ว่าเป็น
อืมอืม
จัดไทยสัตว์ สิบบ่อยากสิบแต่ว่าจะ
อ่า
จัดไทยว่า
จะไทยไหวตัวออก
เออสิบจัดไทยว่า
เออ เออเออ
แต่ถ้าเราคิดนะอ่ะ
อืมอืม
คิดนะนี่แต่ บ่เมียนนะเนี่ยแต่ อย่าบ่เมียนก็เมียนว่า
อืม
อีก็เนี่ยอย่าอีก็ก็อีก็ว่าเจ้ปะเมียอย่าอีก็
อ๋อ อืมอืมพวงหว่าด้วยภาษา
จะจะก็ปะเมียว่าอ่ะ
อืม
นี่มันจำเป็นก็ นี่เป็นแต่ว่าเนี่ย เออนี่
อืม
นี่เราคิดนะแต่แต่นี่มาจากแต่ว่าเนี่ยมาจากว่า เอ่อตะวันตกนี่เบอร์แต่ว่าเนี่ย ฝรั่งเมื่อมาอ่ะ
อืมอืม
นินแต่ก็นี่แต่เท้ายาบัวน่ะนี่อาจูบัวบัวก้องฝรั่งว่ามันใจนี้
อืม อ่าอ่าอ่ามันจำเป็นอ๋อมันจำเป็น
นินแต่ก็ไม่ให้โยมเมียนแต่ก็โยหวานแต่ไหนบัวสิเมียนปะแต่ขนาด
อืมอืมอืม ขนาดยี่ไหนเกี่ยวได้ว่า แต่ว่ากล้องสมมุติเจเหลียวว่าเมียนซิเมียนเมียนเยี่ยมอ่ะหนูมีเจียเซเลยนะว่าท่านต่อวะ
เนี่ยไว้สู่ขนาดเจจะแต่สู่
ว่าท่านต่อวะ ขนาดว่าย่อสุดแต่อย่าเปียน้ำจะโหเหยียบสิบห้านาทีได้ไงบอก
เยอะตู้
เป็นที่ออกออกขนาดว่าต้นเนื้อหาสำคัญถ้าแต่มันหนงน้ำท่วมทุ่งผ่าบ้งลงเลงกันอยู่
เป็นเนี่ย เยข้างไหนน่ะบัวข้างหน้าข้างนอนน่ะบัวแต่ว่าเนี่ย
อ่า อ่า
เมียนก็แต่ว่าเนี่ย
อืม
ทิ้งเชิญ
บัวจับบัวทิ้งอ่ะ
อืม
เยอะแต่เหยียดสาวเหยียดทิ้งเหยียดหัวทั้งอ่ะเหลือตรงไหนเหยียดสาวเหยียดทิ้งเหยียดหัวเหลือตรงไหนบัวแต่ก้องไหนตรงแต่เพียงอยู่ไหนเนาะแต่จุกก้องอ๋อเย็ดเจียวใหญ่ปูฟันซุยไฟเจียมอ่ะ
อืม อ่า อ่ากองครบนี่ อ่า อ่า
โจโลป้อมนั่นแต่โจอยู่โจอยู่โจอยู่โจกินโจซอยโจฟุ้นโจฟ้าอ่ะ
เออ
ปูนั่นจะแต่ปูเจนปุ่นมาใจมาหนานปุ่นอย่างตรงเปียกวยปุ่นมาแปลงอ่ะ
อืม อืม อืม
ชุยนั่นจะแต่ชุยเจนเดว่าเนี่ยเออเดว่าเนี่ยชุยเจมชุยหยานชุยเจนเดว่าเนี่ยอ่ะ
อืมอืม อันนี้สำคัญสำคัญเนี่ยเป็นอยู่อ่า
สำคัญอ่ะเจียมจะแต่เจียมเจน
อืม
ปุ่นจะจ่าแต่ ยุ่งอยู่บนไหนอยู่บนขับเสียอย่างปุ่นมาเกิดอุบัติเหตุไปเจียมเจ้าข้างนอนแต่ตรงแต่เปี้ยอยู่น่ะอาสู่ของ
อืม อ่า แต่ตัวหนงตัวเงี้ยอ๋อนะ โอ้ขนาดหนังละเอียดนั่นจะเมียนหนังโอบ่นะ
เปเปลำดับ
อ่า
คือลำดับ
อืม
เป
นะ
อืมอืม
ลำดับ
บุคคลแต่เฟียเจนอ่า
อืม
ชิงอ๋อชิงน่ะเชิญ
อืม
เอ่อ
อ่าอ่าเชิญ
สาวโจโลน่ะ
สาว
อ๋
สาว
สาวเออ
สาวเหลือ
ออืม
สาว
ทิ้ง
อืม
อ่า
สาวน่ะสาวเถาเนี่ยบ่ยังเจียวตาติดยุ่งสาวเถา
สาวสืบ
อืม
เอ่อสาวเถาเนี่ยบ่ตะว่าเนี่ยชดเสียเนี่ยตองนานา
สืบหลอก่อน
อืม
อ่ะ เชิญน่ะโจแต่บ่ ก็ต้องบ่เอาซิบอยู่เมียนอ่ะก็บ่เสียงเมียนน่ะบ่แต่ทิ้ง
อ่าอ่า
บ่สิเต้าเมียนน่ะเนี่ยนะอย่าโจแต่ที่ไม่ก็เฮีย
อืม อืม
อันหนงอย่างนั้น
เสียงมันเนี่ยแต่ว่าองค์สาวดาวกูอ่ะยแต่
อ่า องกูอ่า
ใช่
อ่
ยแต่ทิ้งมัน
เอ๊ะ
า
เนี่ยองค์สาวกูฮะ
อ่าอ่าอ่า
เรียนทิ้งนึกว่าฟังปุ๋ยฟังเบียนที่เนี่ยเพราะว่าในบ่ชัดเจ้าน่ะในบ่สบาย
อืม
ในบ่มาในบ่แปลงเนี่ยอ่ะมาในบ่แผนฝันเนี่ยเมียนนะมัน
อ่า อ่าอ่าอ๋อจุดว่าเพื่อบุคลากร
เมื่อบ่พลกรในบ่แต่ว่าเนี่ย
มาริวล้อริวล้อ
เออทิ้งทิ้งในบ่ชัดเจนอ่ะ
เออ เออเดี๋ยวจะจัดกองกำลังมาเดี๋ยว
เออเนาะ ตัวตรงไหนนะ
<laughs> เออความเชื่อ
อากองอากองแต่ว่าบ่สจะอยู่เมียน แต่ว่าเนี่ย
อืม
做完นะไฟนอนอ่ะสุดทิ้งประกันจะเสตียสาเจน
อ่า อ๋อ
พอบัวน่ะบัวเมียนน่ะ กว่าตังพวกน่ะมันเสตียก็กว่าตังนี่บ่อย่างมันทำเมียนสุวรรณ
อ่าอ่า อ๋อ
ด้วยกว่าตังน่ะนี่บ่จุมานี่บ่เสตียเนี่ยทิ้งนี่บ่เสตียตายทิ้งเสตียตายพบนี่เนาะจุดน่ะไอ้ทิ้งบ่จะฟินเจียวแต่ทานน่ะจ่อ
อืม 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 อืม
อ่ะตังนี่จ่อจ่านี่จ่อจ่าเจียวอ่ะจ่าเจียวแต่เลยจ่อ
อืม
นี่เนี่ยเสตียน่ะจ่อสู่ฝาวที่เจียวไม่ล้อมลายเมียนเนี่ยวนอ่อดอดสู่หน้ำตองอ่ะบ่เจ็บปนสิเลย
อ่า อืม อืม
นี่ปุ่นใจเจ้นี่ตัวเนี่ยทิ้งนี่จะเอ่อใช้ในสเตียมีใช้จะเป็นเจียวมีเหรียญจุดนั้นนี่จะ Dingh njiec mingh สักพักหนึ่ง
อืม
ก็ต้อง สิบห้า นาที ห้า เอ่อ สิบ นาที ninh ziouc naaic gaax nyungc
อืม เอืม
sai-diex mbuo
เหี่ยวจะยุ่ง
mv zeiz
<laughs>
mbuo lorz mbuo mbuo mingh เสิร์ฟ duqv nyei aqv orqc, เสิร์ฟ
เออเออ
duqv mv laanh mienh nyei wuonh ndortv norm dorngx เสิร์ฟ duqv nyei aqv, mborqv jaux mv duqv naaic ninh aengx cuotv dangh.
<laughs> อ๋อเสียงท้ายอะเสียงท้ายจะได้
เออ gorngv duqv
อืมอืม
nyei ndortv zuqc mbu'ziex buonc oc, mborqv zuqc ndau wuov nyei biaa buonc naaiv fai biei buonc naaiv, mborqv duqv duqv mbuo naaic aqv, ndortv zuqc naaic nor ninh ziouc zuoqc, ninh ziouc zuoqc daaih ziux jienv naaic daaih zuoqc, zuoqc naaic zuoqc zuoqc naaic yaac mv maaih.
อืม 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 อื ม อืม อืม